เฮ้ย สวัสดีค่ะทุกคนช่อง Kids Snook มาแล้ว พบกับช่วงทดลองนะคะ ตอนนั้นนะคะตอนเด็กมากๆ หนูเคยทำแบบว่ามันจะเป็นแบบผงๆก็น้ำใส่มันก็จะเป็นหิมะลอยขึ้นมาหิมะเทียมนะคะ จะมาทดลองอันแรกกันนะคะ อันดับแรกก็จะมีเป็นน้ำตาล น้ำเย็นนะคะ ต้องเป็นน้ำเย็นเลยนะ แล้วก็เป็นน้ำตาลค่ะอันนี้เป็นเกลือเนาะ เดี๋ยวจะมาลองทำกัน อันดับแรกเราก็ต้องแกะเกลือก่อนค่ะ ใส่เท่าไหร่ไม่รู้อะ ไม่รู้เขาใส่เท่าไหร่แต่เขาใส่เยอะมากเลยนะ ประมาณครึ่งของอันเนี้ย เดี๋ยวนะ ประมาณครึ่งใช่ไหม ถ้ามันเป็นขึ้นมา ดูดีตายเลย เอาไปไกลๆไมค์หน่อยนะ โอเค แล้วก็เป็นน้ำตาลนะคะ ใส่ประมาณสักช้อนหนึ่งแล้วกัน ประมาณนี้แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ เฮ้ย ตื่นเต้น ตึง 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 แล้วก็จะมาใส่น้ำกันนะคะ 3 2 ตื่นเต้น 1 เฮ้ย ดูดิ ไหนว่าความฟู
And his name is John C.
ว้าย โดนไม้ โอเค เอาไม้ออกก่อน ไหนว่าทุกคนความฟูคือที่ดูในคลิปใช่ไหม พอเทลงไปปุ๊บ ฟูแบบฟูขึ้นมาเลยเฮ้ยเห็นเขาใส่เบกกิ้งโซดานะ หรือเขาไม่ใส่ ทำไมอ่ะ ก็คือน่าจะโดนหลอกแหละค่ะ แต่ทำไมพอเห็นคลิปในฝรั่งใช่ไหม แล้วคนอีกคนนึงเขามาทำอ่ะ มันเป็นนะ ดูดิ หรือว่าใส่น้ำเยอะไปเหรอ แต่เขาใส่ประมาณนี้เลยนะ เขาหลอกนั่นแหละค่ะ ไป เดี๋ยวไปทำอันที่สองกันเลย เอาไข่วางซ้อนกันอย่างเงี้ย โดยที่เราปล่อยมือ ไข่มันก็ไม่แตกนะคะ
ไข่มันตั้งได้
ใช่ เดี๋ยวเราจะมาลองดูกัน อันดับแรก อ่ะ เดี๋ยวนะ เขาบอกให้ใส่อันนี้1ช้อน หรือกี่ช้อนนี่แหละ ใส่ลงไป ให้ไข่มันตั้งได้อะ ตั้งอย่างเงี้ย โอเค ตั้งกันพอดีเลย แล้วก็เปลืองน้ำตาลตาย แล้วก็ <laughs> โรยด้านบนอย่างงี้
โรยเยอะหน่อยสิ
เดี๋ยวนะ ขอเอาไม้ออกก่อนรู้เลยว่ามันจะถูกชะตากรรมไปไง อ่ะ มันไม่ได้อ่ะ อ่ะ เดี๋ยวคลุกกับอันนี้ด้วย อ่ะ 3 มันหนูเห็นเขาโรยล้นเลยนะ เอาผิดด้านหรือเปล่าวะ เดี๋ยวนะ ต้องโกยๆก่อน โอ้ กลัว หนูเห็นเขาเอาล้นเลยนะ หนูว่าได้ ทำไมอ่ะ ตอนนี้กลายเป็นไข่ชุบน้ำตาลด้วยแล้วอ่ะ เราต้องลองใหม่ เมื่อกี้มันอาจจะเฟลทุกคน ใส่เกลือรกมากตอนนี้ ใส่ ไป โอ้ เราต้อง
หนูวางฐานมันไม่ตรง
คือไง
วางไข่นะ
เดี๋ยวนะ ดับแรก <laughs> ดูไข่ดิ แล้วก็วางอย่างเงี้ยหรือว่าวางฝั่งนี้ เฮ้ย ไข่นะ โอ้ย ตรงฐานที่น้ำตาลก็โอ้ ไม่ช่วยฉันเลย กลับด้าน ล้างไข่ เดี๋ยวครั้งหน้าจะมาทดลองอะไรอีกก็อย่าลืม กดแชร์กดไลค์ไว้ด้วยนะคะ เพราะว่าถ้าเราติดตามแล้วเนี่ยมันจะมีแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ พอเราลงคลิปใหม่ๆ มันก็จะมีเด้งขึ้นมาเองเลย สำหรับคลิปนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย ดูเละหมดเลย